ครับผมเฟยนะครับ ก็วันนี้จะมาแจกตัว Boost fps นะครับ เป็นตัวที่ผมทำเองนะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้ไปนะครับ ให้เรากด run ด้วยแอดมินนะครับ พอถึงหน้าต่างแบบนี้ให้เรากด Enter นะครับ รอโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับ พอถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรา run เลข 1 ถึงเลข 4 ได้เลยนะครับ แล้วกดหมายเลข 3 นะครับ ก็ให้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดโอเค และให้ทุกคนนะครับรอหน้าต่างนี้ปิดไปนะครับ แต่ผมจะไม่ทำการรอนะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วก็หมายเลข 4 นะครับ ก็มันจะเป็นการปิด background app แล้วก็ Xbox Game Bar นะครับ ให้เรากดหมายเลข 4 ได้เลยนะครับ แล้วกดหมายเลข 5 ออกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนทำการรีคอมนะครับ ถ้าทุกคนรีคอมเสร็จแล้วนะครับ ให้เขียนว่า edit power plan นะครับ แล้วมาใช้เป็นตัว ultimate power plan ที่ผมเพิ่มให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ตัวนี้ผมทำแจกให้ฟรีนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมตั้งใจทำนะครับ แต่ถ้าใครเกิดปัญหาอะไรหรือยังไงก็สามารถทักเฟซผมมาได้นะครับเฟซเทมิเลียนะครับ ขอบคุณมากครับ
ที่ได้เห็นเธอกับเขา